มันเป็นยังไงอะ มันเป็นยังไงอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอมันไหลอะ พอมันไหลนอกอะทุกคนเห็นช่องข้างบนปะ46,656 เวคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกเหมือนเดิมนะแคทเล่นเว็บเมสซี่บลูนะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องตาม turn เด้อมาวันนี้มากับเกมกิเลนนะคะทุนคลิปนี้จัดไปเลย 1,000 บาทถ้วนๆ กิเลนวันนี้คือแบบมาดีมากกิเลนวันนี้มาดีมากใครจะไปสาวถ้ำปั่นเหนื่อยหน่อยนะคะแคทเหนื่อยกับการปั่นสาวถ้ำอะทุนแม่งขึ้นขึ้นลงลงแคทแบบ มันไม่ได้กำไรสักทีแคทว่าแคทหนีมากิเลนดีกว่าวันนี้แคทขอแจ้งเกิดสำหรับกิเลนนะคะทุกคน ไหลนอกไปก่อนนะคะ bet 5เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้สูตรกบขี่เรือซื้อ สูตรกบขี่เรือแคทได้มาจากFC แคทใน TikTok นะคะก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube อะแคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาก่อน 7-8 เดือนแล้วนะดังนั้นแคทมีฐานลูกค้านะคะนี่แคทมีกลุ่มด้วยทุกคนในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกในกลุ่มกันตลอดนะ เอาไว้ดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ในกลุ่มจะแนะนำเกมแตกกันแค่เว็บเมสซี่บูเท่านั้นเพราะว่าแต่ละเว็บแคทคิดว่าการแตกเปอร์เซ็นต์การแตกไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรทุกคนบางเว็บ bet ไม่เหมือนกันนะคะ ของแคทลี่อ่ะจะมี bet 10 bet 12บางเกมนะคะแต่บางเว็บอ่ะสาวถ้ำจะเป็น bet 10 bet 20อะไรอย่างนี้เลยแต่เมสซี่บูบางทีอ่ะมี bet 12มี bet 16ด้วย มี bet 15อะไรอย่างนี้นะคะ bet มันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ละเว็บดังนั้นถ้าสมมติแคทแตกเว็บเมสซี่บู bet 12มาแล้วทุกคนไปตามเว็บอื่นอ่ะ คือมันไม่มี bet 12อ่ะทุกคนมันจะไปได้ยังไงอ่ะถูกไหมดังนั้นใครอยากเล่นเว็บเมสซี่บูนะคะสามารถเข้ากลุ่มดูรีวิวดูเกมแตกอะไรกันได้เลยนะเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะนี่ในกลุ่มนี้เขาจะคุยกันแบบว่าไม่มีกักเลยนะดวงมันจะซวยจริงซื้อซ้ำไปก็ตาย ไปซื้อตามตายบางคนมีทั้งเกลือนะคะมีทั้งเกลือมีทั้งแตกเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าการพนันนะทุกคนความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วนะคะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มอยากจะเล่นเว็บเมสซี่บูนะคะเดี๋ยวแคทจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ทุกคนก็ตามกันมาได้เลยนะคะ เฮ้ย ไหลนอก มาได้อยู่นะคะทุน 1,000 อย่างน้อยก็ได้ตั้ง 1,000 บาทนะคะเดี๋ยว สูตรกบขี่เรือสูตรกบขี่เรือก็คือกบ3ตัวอยู่ข้างบนเรือ3อันนะคะ3ลำนี้ว่ะเรือ3ลำเนาะใช่ไหม หน่วยพี่เรือหน่วยพี่เรือคือ3ลำนะคะเดี๋ยวไม้นี้แคทลี่จะซื้อให้ดูเป็น feel แบบว่า แบบซื้อแบบไม่ใช้สูตร เดี๋ยวลองซื้อแบบไม่ใช้สูตร ก่อนละกันหรือว่าใช้สูตรก่อนดีล่ะ เอาใช้สูตรก่อนไหม เดี๋ยวลองใช้สูตรซื้อก่อนนะคะ ดาวงั้นเราต้องกดมือเพื่อหาอันนั้นก่อน กดมือเพื่อหา สำหรับกบขี่เรือ มันจะมาในแถวเดียวกัน ช่องหนึ่งมันจะมี1 2 3 4 5 6แถวหนึ่งจะมี6ช่อง กบ3อยู่แถวบน เรืออีก3อยู่ข้างล่างนะคะ ไปเดี๋ยวเรากดหากันเลย ไม่รู้ว่าโอ้โหอย่างเนี้ยคือไม่ได้นะเราขาดเรืออันนึงไปข้างล่างนะคะ ถามว่ามันได้ไหมบางทีมันก็ได้แหละแต่แคทอยากเอาสูตรที่มันชัวร์ๆดีกว่า เผื่อทุกคนตามกันมันจะได้ไม่มึนไม่งงกันนะ เนี่ยไม่แล้วเนี่ยกบขี่เรือ แต่ส่วนมากเวลาที่แคทจะใช้สูตรกบขี่เรือ อู้ลิ้นพันซะแล้ว ส่วนมากอ่ะมันจะมาแถวสุดท้ายอ่ะทุกคน ส่วนมากมันจะมาแถวสุดท้ายนะ ตอนนี้ใครก็ยังไม่เจอเนี่ยดูดิ กบ3เรือ2มันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า แคทไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะใช้สูตรเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าขี้เกียจกดหา บางทีมีคนมาคอมเมนต์แบบหน้าไลฟ์สดใน TikTok แคทลี่อะแบบสูตรแบบดอกกระหล่ำ6อันอยู่แถวเดียวกัน กบอยู่แถวเดียวกันมันหายากทุกคน มันเสียเวลาเรามันสายซื้อแล้วมันใจร้อนอยู่แล้วอะ แล้วก็อีกอันนึงที่แคทอยากจะบอกนะคะ ทุกคนเห็นช่องข้างบนไหม WAYS อะค่ะวิธี ช่องนี้ก็คือเกี่ยวเหมือนกันนะ เนี่ยพอเกมมันไม่ไหลเลย มันมีแค่ 3,800 วิธี เดี๋ยวรอไม้อะบางไม้มันจะมีไหลอะทุกคนอาจจะได้เห็น บางไม้มันไหลดี ทุกคนอาจจะได้เห็นว่ามันขึ้นไปถึง 20,000 30,000 วิธีเลยนะ บางทีมันขึ้นไปถึง 20,000 30,000 วิธีเลยนะ ดังนั้นเราจะต้องสังเกตดูอะนะคะ มา bet 5เพราะว่าแคทจะไปซื้อ bet 10ไงตอนใช้สูตร แคทว่า bet 5แคทไม่น่าจะได้แล้วแหละ ไหล ไหลเจช่องหนึ่ง bet 5ไหลนอกได้มา98โอ้โห100ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ bet 5ไหลนอกนะคะ105ไอ้103 บาท หายากหาเย็นแต่ว่ากบขี่เรือ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ท่านผู้ดู ใครก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย แต่เรามาเพื่อแบ่งปันสูตรนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนใช้สูตรนี้แล้วจะแตกหมดเลยนะ ดูช่วงจังหวะเกมด้วย ถ้าบางวันกิเลนเกลือจัดๆแล้วทุกคนก็ยังดันทุลังที่จะใช้สูตร ดันทุลังที่จะซื้ออะแคลรี่แนะนำเลยว่าเปลี่ยนเกมเพอ แต่วันนี้ต้องยกให้กิเลนเป็นโนหนึ่งแทนอีถ้ำไปเลยนะ วันนี้สาวถ้ำกลายเป็นอีนาเกลือ วันนี้สาวถ้ำกลายเป็นอีนาเกลือ แล้วกบแม่งไม่มาให้เลยวะ มันเป็นยังไงอะ มันเป็นยังไงอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอมันไหลอะ พอมันไหลนอกอะทุกคนเห็นช่องข้างบนปะ46,656 เว เห็นไหมเห็นความต่างไหม เห็นความต่างไหมเวลาที่ทุกคนซื้อ อาจจะไม่ได้ซื้อ อาจจะไม่ได้ใช้สูตรกบขี่เรือสูตรเดียวกับแคทลี่ แต่อาจจะดูลายเกมแบบว่าตัวแพงมาเยอะๆ แล้วคำว่าเวข้างบนคือมันเป็นหลักหมื่น 19,000 วิธี อันนี้คือใช้ได้เลยเนี่ย พอมันไหลมันขึ้นไป30,000 วิธีทุกคนสังเกตดูเอานะ หัดสังเกตดูลายเกมเองนะคะ เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะได้ดูลายเกมเองอะทุกคน ดูลายเกมเองแล้วชีวิตเรามันจะสบายขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องงอใครเลย เราจะเป็นคนที่หัดช่างสังเกต แต่ว่าตอนนี้ปัญหาเลยคือ อีกบไม่มาให้ใครสักทีนะคะ อีกบเนี่ย มันยังไงอะมันยังไงอะถ้ากบไม่มา3เรือไม่มา3แต่ถ้ามาแบบว่า กบ2เรือ3อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวใครก็จะลองซื้อละ ดูทรงแล้วหายากนะคะแคทไม่น่าจะไหวขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปมา auto 30หมุนปิดโบนะคะ เพื่อที่เราเจอกบเราจะได้กดหยุดทันนะ เนี่ยไม่มาเลยกบไม่โผล่หัวมาสักตัวหนึ่งอะไรครับเนี่ยท่านผู้ดู โอ้โหกบกับเรือแต่อยู่คนละแถวนะคะ ไม่ work ไม่ work เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้นี้ โอ้โห8,000 วิธีน้อยไปว่ะทุกคน กดหาต่อนะคะเมื่อกี้กบ3ตัวแต่ถ้าเป็น10,000วิธีบวกๆอะแคทซื้อไปละ แต่วิธีมันน้อยไปหน่อยอะ นานเวอร์ถามจริงนี่ไง นี่ไงที่ตามหา ครบเครื่อง ครบเครื่องกบ3ตัวอยู่บนเรือ3ลำนะคะ โหแต่5,800วิธีเราจะเสี่ยงไหมอะ ต้องเสี่ยงซื้อนะคะเปิดโบซื้อไป5,800วิธีแต่ตัวแพงโหตามสูตรเลย750จัดไปเลยครับจัดไปเลยครับผมขอปังๆนะไม้นี้ ขอแบบแจ้งเกิด11หมุนคูณ2แคทว่ากำลังดี11หมุนคูณ2คูณเยอะบางทีมันไม่ไหลให้นะคูณน้อยอะบางทีจ่ายเยอะกว่าก็มี ดอกแรกเก็บตัวคูณไปก่อนเก็บตัวคูณไปก่อน เคช่องหนึ่งมาไหม เฮ้ย เหลืออีก10หมุนชิวๆชิวๆ โบ๊ะโบ๊ะหน่อยดิโบ๊ะหน่อยไหลตัวถูกเก็บคูณไปก่อนก็ได้นะกิเลนแคทไม่ว่ากัน เฮ้อเออกระหล่ำช่องหนึ่งได้ไวแถว3ต่อนะเฮ้อโอ้กระหล่ำ10แถว3ก็ได้ เฮ้อ อีก6หมุนมาทุกคนเรายังได้ลุ้น free spin มาอีก1นะคะ ซื้อไป750รอดไหมวะรอดไหมวะ รอดไหมวะ เออเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย497ไปกันต่อนะคะอีก4หมุนคุณภาพ เฮ้ยจะกำไรปะเนี่ย กบ3เรือ3ครบมันขาดแค่วิธีมันน้อยไปหน่อยนะเมื่อกี้750ซื้อตอนนี้ได้มา900กำไรละอีก2หมุน อีก2หมุนลุ้นให้ไหลอย่างเดียวนะคะตอนนี้ เรือแม่งโคตรเยอะค่ะช่อง1ช่อง2โอเคถือว่าไม่เกลือนะคะแต่กำไรน้อยนะแต่ว่ากำไรน้อยนะคะทุกคนแต่ว่ากำไรน้อยนะ มันอาจจะไม่มา bet 10ก็ได้นะคะทุกคนใครอยากจะลองตามสูตรนี้ก็ตามได้เลยนะคะกำไรน้อยแต่ก็ อย่างน้อยมันก็ไม่เกลือให้เราแหละทุกคนทุน 1,000 วันนี้นะคะเราบวกมา 1,900 นะใครอยากจะตามกิเลนตามมาได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ